คุยผ่าโลกวันนี้พาไปตามติดภาคต่อของวิกฤตยูเครนรัสเซียนะคะเขาบอกว่าตอนนี้ปัญหาอีกเรื่องหนึ่งที่ฝั่งของสหรัฐเองเผชิญก็คือ อียูเสียงแตกไปคนละทิศคนละทางค่ะว่าจะบุกหรือไม่บุกอย่างไรดีกับรัสเซียกับยูเครน
อืม แถลงใช่แถลงครั้งแรกของไบเดนเลยนะฮะเรื่องเกี่ยวกับยูเครนเนี่ยนะเขาบอกเลยบอกว่า ตรงนี้เนี่ยนะเสียงไม่เป็นเอกภาพในยุโรป
ไบเดนยอมรับ
ยอมรับออกมาเขาบอกว่ามันต้องเป็นเอกภาพมากกว่านี้
อืม อืม
นะฮะแล้วเขาก็เสนอว่าจะคว่ำบาตรทางด้านเศรษฐกิจ อันนี้เป็นจุดยืนอันแรกของเขาเลย
อืม
แล้วเขาก็ออกมาบอกว่ามันมีการบุกสองแบบบุกเล็กหรือบุกใหญ่
บุกเล็กบุกใหญ่
<laughs> บุกเล็กคือ cyber attack การโจมตีทางไซเบอร์
Cyber Attack
แล้วก็ตอบโต้ไปทางไซเบอร์ส่งทหารไปตายทำไม
ก็คือคนไม่ตายเออ
ถ้าบุกใหญ่อันนี้นะจะโดนอย่างสาสมเลย ซึ่งเขาจะ คว่ำบาตรทางเศรษฐกิจ
อืม
นะฮะซึ่งเรื่องนี้ทางเครมลินโฆษกเขาบอกแล้วเขาไม่กลัวเรื่องคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจเพื่อนเขาเยอะคนต้องการพลังงานยุโรปต้องการจะตายไปยิ่งหน้าหนาวด้วยนะฮะ
อืม อืม
หลายคนก็วิเคราะห์ว่าเนี่ยถึงได้เขาพยายามที่จะทำท่าว่าจะบุก แต่เขาก็พูดอยู่เรื่องเขาไม่บุกนะคะ
อืมอืม
เพราะหน้าหนาวเนี่ยมันต้องการพลังงานสูงกว่าเวลาหน้าร้อนอ่ะนะฮะโอ้โห ตรงนี้ริพับลิกันตีแหลกเลยโอ้ย you จะคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจ you มันอี เขาเรียกให้ ไม่เข้มแข็งอ่ะนะฮะอ่อนืแออ่อนแอ
อ มอ่อนแออ่อนแอ
พวกคุณเนี่ยมันอ่อนแอทั้งโอบามาด้วยเรื่องซีเรียเหมือนกันก็ใช้อาวุธเคมี
อืม อืม
คุณก็ยังเหลือหลาจะไม่ทำตามมันเป็นเส้นแดงค่ะ red line ว่าถ้าใช้อาวุธเคมีเมื่อไหร่เนี่ยอเมริกาต้องส่งไปโจมตีซีเรียทันทีไม่โจมตีตอนนั้น
ไม่โจมตี
โอบามาเอาเรื่องเข้าสภานะฮะแล้วหนนี้อีกไบเดนเศรษฐกิจ
อืมอืม อืม
คว่ำบาตรทางเศรษฐกิจริพับลิกันบอกโอ้ยแบบนี้มันต้องส่งกำลังทำสงครามปอมเปโอออกมานะฮะเพราะฉะนั้นก็สรุปว่านาทีนี้เนี่ยทางยุโรปเนี่ยมีเหมือนกันค่ะส่งไปช่วยเคียฟนะเดนมาร์กส่งเรือส่ง trainee กองกำลังอะไรนิดหน่อยนะฮะทางยุโรปเหนืออะไรเนี่ยนะแต่ไอ้สามรัฐที่เคยอยู่ในโซเวียตคือลิทัวเนียลัตเวีย แล้วก็เอสโตเนียเนี่ยขึงขังมากเลยว่าพวกนี้เขา pro ทางสหภาพยุโรปเขาออกมาจากโซเวียตนะฮะเขาก็จะส่งทหารนะแต่ปรากฏว่าเยอรมันห้ามบอกว่าห้ามส่งอาวุธที่เอาไปจากเยอรมัน
อืม อืม
made in Germany ใน 3 ประเทศเนี่ยนะฮะ
อย่าให้ฉันไปเกี่ยวข้องเออ
เพราะว่ามันมีกฎหมายอยู่เขายกขึ้นมาเลยเขาบอกว่าจะไม่ส่งอาวุธของเยอรมันที่ขายไปให้ที่อื่นเนี่ยนะ
ค่ะ เออ
ขายให้ you เนี่ยเพื่อปกป้องประเทศ you ไม่ใช่ให้
เออ
you ส่งไปทำสงคราม
อ๋อ
เขาบอกว่าห้ามส่งเด็ดขาด
เออ
แต่อาวุธอเมริกันที่ขายให้ทั้ง 3 ประเทศเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ไบเดนบอกส่งไปได้เลย
<laughs>
<laughs> และรวมทั้งทหารของทั้งสามประเทศช่วยไปที่เคียฟหน่อยฉันยังไม่ส่ง
เออ
แต่ถูกปรามาสมากจากริพับลิกันจนต้องตัดสินใจบอก เราเตรียมพร้อมที่จะส่ง 8,500 นายหรือผู้หญิงด้วยนะฮะทหารของเขานะเกือบหมื่นนะและอาจจะมากกว่านั้นด้วย
อืม
เป็นทหารที่จะไปแต่ยังไม่ไปนะ
อืม ยังไม่ไป
อันนี้เป็นการสร้างฉากคือพยายามขู่
วางไว้ก่อนว่ามีตรงนี้
ขณะที่กำลังเจรจา
อืมอืม
อันนี้เสียงแตกคืออะไรฮะ เยอรมันกับฝรั่งเศสเขาเรียกว่าฟรังโก-เยอรมัน
ฟรังโก-เยอรมัน
Alliance เคยเกิดขึ้นนะสมัยอิรักอ่ะ
อืม อ๋อค่ะๆ
สองประเทศนั้นไม่ไปกับอเมริกานะฮะฝรั่งเศสที่ไม่ยอมแล้วก็เยอรมันก็ไม่ยอมเพราะเขาบอกว่าหลักฐานเขายังไม่ค่อยเชื่อตอนนั้นใครที่เชื่อฮะโทนี่แบลร์ไง
ค่ะ ค่ะ โทนี่แบลร์อังกฤษไปด้วย
พุดเดิล
เป็นพุดเดิ้ล
ของบุชนะฮะ
เออ
โอ้โหพูดในสภาเลยอาวุธร้ายแรงมากอยู่ใต้ทะเลทราย
เออ
ของซัดดัมสามารถจะติดตั้งเป็น weapons of mass destruction ก็หมายความว่าเป็นปรมาณูหรือว่าชีวภาพหรือเคมีนะฮะโอ้ยออกมารวมทั้งท่านนายพลคอลินพาวเวอร์ที่เพิ่งตายไปเนี่ยโอ้ยเป็นตุเป็นตะเขาได้รับรายงานจาก
อืมอาวุธทำลายล้างสูง
CIA
อืม
เขาบอกโอ้ยเขาส่งสารกันบอกโอ้ยนี่อยู่ใต้ดินนะพร้อมที่จะทำลายโทนี่แบลร์ไปพูดในสภาติดตั้งได้ภายใน45นาทีสภายกมือให้เลยนะฮะ
อืม
รวมทั้งที่อเมริกาคุณฮิลลารีเลอร์ยกมือกันใหญ่เลยเป็นสวรวมทั้งจอห์นฟอฟแครีด้วยที่แพ้เลือกตั้งตอนนั้นก็สรุปว่านาทีนั้นเนี่ยนะคะทั้งประเทศเนี่ยก็โดนหลอกไปแล้วนะ
โดนหลอกรอบหนึ่งแล้ว
แล้วคนนั้นเยอรมันกับฝรั่งเศสไม่เอาด้วยโอ้โหอเมริกาเจ็บแค้นมากบอกอุ้ย
ไม่เอาด้วย อืม
French fry เราต้องเปลี่ยนชื่อ
อืมไม่กินแล้ว French
เป็น Freedom Fry เกลียดมากทำไมคุณไม่รวมกับเรานะฮะ
<laughs>
เล่นไปกับสหประชาชาติไม่ได้ต้องเป็นกองทัพของอเมริกา
เออ
led ก็คือนำโดยอเมริกาแล้วก็ Coalition of the Willing
อืม อืม
ใครที่ยินดีที่จะข้ามฟากมาอยู่กับเราประเทศไทยข้ามฟากไปนะฮะ
อืม อืมใช่ๆ
non NATO status ของคุณทักษิณ
ใช่
แต่บริษัทหนึ่งของแกนี่ขายของเข้าไอ้ประเทศในเนโตได้นะโอ้โหเราก็ทหารไทยแล้วก็ไปตายทหารช่างอะไรก็ตามนะอย่างไรก็ตามก็ repeat อีกแล้วอ่ะตอนนี้ฟรังโก- เยอรมัน
ย้อนกลับมาอีกอื
Alliance นะฮะ
มๆ
เขาบอกว่าใช้การเจรจาคราวนี้บางคนก็บอกอ้าวก็เพราะคุณพึ่งพลังงานรัสเซียซึ่งก็จริงหลายคนก็วิเคราะห์ว่ารัสเซียถึงต้องทำตอนนี้timing
อืม อืมๆ
มันหน้าหนาว
อืม
แล้วก็แมร์เคิลก็ไปแล้วแมร์เคิลนี่เขาจะไม่ค่อยชอบรัสเซียนะเขาเคยอยู่
อืม
เยอรมันตะวันออก
อืมๆ
เขาก็จะกันไอ้ระบบนี้นะเขาอยู่กับ
อืม
CDU ด้วยซึ่งเป็นพรรคที่ขวากลางแต่รัฐบาลใหม่นี่เป็น
อืม อืม
socialist นะฮะ
อืม
ซึ่งน่าจะเข้ากับรัสเซียโอลาฟเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็ส่งแต่โรงพยาบาลโรงพยาบาลสนามหนึ่งชุด
ไม่อยากเข้าไปยุ่ง
ไม่อยากเข้าไปยุ่งเขาบทเรียนเขาเจ็บปวดมากสมัยฮิตเลอร์ไอ้กองกำลังอะไรทั้งหลายเนี่ยส่งไปแล้วมันแต่ก่อนนี้ก็ ยึดครองโปแลนด์อะไรฮิตเลอร์ขยายใหญ่เลยเขาถึงเขาจำกัดบทบาทแต่ฝรั่งเศสเอาด้วยค่ะ
อืม
มาครองบอกเฮ้ยจะต้องเจรจาผมก็เลยกลายเป็นผู้นำเพราะว่าแต่ก่อนนี้แมร์เคิลใหญ่มาก
อืม
เศรษฐกิจก็ใหญ่อันดับหนึ่งอยู่แล้วเยอรมันแล้วฝรั่งเศสนี่ตามหลังอังกฤษด้วยซ้ำไปนะแต่ตอนนี้แมร์เคิลก็ไปแล้ว
อืม อืม
แล้วไอ้มาครองเนี่ยเขาเคยเสนอตั้งแต่แมร์เคิลบอกเฮ้ยเราต้องมีกองทัพของเราเองเพราะทรัมป์ไม่ยอมส่งทหารอเมริกันเขาจะถอนทหารอเมริกันออกมาจากเบอร์ลินอะไรกลับหมด
อืม
America First นะฮะก็ปรากฏว่ามาครองเนี่ยพยายามบอกเฮ้ยเราจะต้องมีกองกำลังของเราเองแล้วพึ่งอเมริกาไม่ได้หนนี้เขาก็พยายามดันตัวเขาขึ้นมาเขาบอกผมจะเป็นตัวแทนของสหภาพยุโรปและเนโตเจรจากับ
อืม ปูติน <chuckles>
ปูตินพูดกันไปวันศุกร์แล้วยังไม่จบแต่นี้ก็นัดกันนะฮะอันนี้เขาเรียกว่านอร์มันดีนะฮะซึ่ง
อืม
มันก็เป็นแคว้นของฝรั่งเศสที่ตอนนั้นบุกที่จะสู้กับฮิตเลอร์เขาขึ้นฝั่งที่นอร์มันดียกพลขึ้นบกนะฮะนี่ก็จะมีฝรั่งเศสมีเยอรมันแล้วก็มีรัสเซียนะฮะแต่ใช้วิธีการเจรจาเพื่อไม่ต้องเข้าสงครามนี่คือเสียงแตกเพราะว่าประเทศอื่นๆในยุโรปเนี่ยก็ส่วนใหญ่เนี่ยต้องพึ่งพลังงานจากรัสเซียแต่ว่าขณะเดียวกันอย่างนอร์เวย์นี่เขามีของเขาเองนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
น้ำมันใช่ไหมฮะน้ำมันทะเลเหนือนะแต่อย่างไรก็ตามก็คือว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศหลายประเทศก็พร้อมส่ง
อืม
กองกำลังหรือไม่ก็เทรนเนอร์นะคะแล้วก็อาวุธอะไรต่างๆแต่ไม่ใช่เยอรมันและไม่ใช่ฝรั่งเศสเพราะฉะนั้นเสียงมันแตกและจุดนี้เป็นจุดที่ไบเดนเขาพูดบอกมันไม่เป็นเอกภาพ
อืมย้อนรอย ไม่เป็นเอกภาพ
แต่ตอนหลังไบเดนก็เปลี่ยนนโยบายที่จะพร้อมจะส่งทหารเพราะถูกกดดันในประเทศมากมันการเมืองภายในประเทศเพราะคะแนนก็กำลังดิ่งด้วย
อืมนะคะเสียงแตกเหมือนกับตอนสมัยอิรักเลยนะ
โอ้ใช่
เขาเรียกประวัติศาสตร์กลับมาซ้ำรอย
ใช่ค่ะแล้วอีกอย่างก็เป็นเพราะว่าต้องการพลังงานเพราะไอ้ตัวนั้นมาจ่ออยู่แล้วเนี่ยไอ้
นะคะอาจารย์
Nord Stream อ่ะ
ท่อ Nord Stream
กำลังจะเข้าเยอรมันจะเปิดเมื่อไหร่เท่านั้นเนี่ยจะเปิดก๊อก
คือตอนนี้ รัสเซียเป็นต่อ
รัสเซียเป็นต่อรัสเซียรู้เลย
เพราะถือน้ำมันถือพลังงาน
ใช่กำลังพึ่ง
ทำถือก๊าซไว้ในมือ
แล้วกำลังมั่งคั่งมากเพราะว่าน้ำมันมันสูงแตะ90แล้วอ่ะแล้วจะไปสู่100เนี่ยรัสเซียมั่งคั่งแล้วต้องการการยอมรับ
โอ้โฮ อืม อ๋อ
ว่าฉันเป็น global power
ใกล้ถึง100นี่เมื่อไหร่อาจารย์
ไตรมาส1หรือไตรมาส2เนี่ยค่ะหน้าหนาวนี่แหละ
โอ้คือไกลมากแล้วนะคือตอนนี้คนไทยก็กระอักอยู่แล้วนะคะ
แล้วตอนนี้ที่น้ำมันขึ้นเนี่ยก็เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือว่ามีเรื่องการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจของไบเดนเนี่ย
เออ
ก็คือไม่ให้ซื้อน้ำมันจากรัสเซียโอ้ถ้าน้ำมันหายไปจากตลาดโลกมันก็ขึ้นไงฮะ
ขึ้นอีก
มันเขามองคาดการณ์ว่ามันจะไปถึงแต่ละวันนี้น้ำมันขึ้นตลอดเลย
อืมนะคะก็เราก็แบกรับกันไปไม่ได้อยู่ซีกนี้นะคะอาจารย์
รัสเซียก็ไม่แคร์เขาก็ยิ้มเขามีน้ำมันใช้ในประเทศเขาบอกว่าต้องใช้ในประเทศก่อน
อืมแล้วค่อยส่งออก
เขาก็ส่งออกน้อยหน่อยตอนนี้